สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาทำขนมต้มกันนะคะ ส่วนผสมก็มีมะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ แล้วก็สีผสมนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องแบ่งครึ่งของมะพร้าวนะคะ เอาไปนึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะเอา มาเคี่ยวใส่กับน้ำตาลนะคะ มะพร้าวนี่ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าจะมีเยอะมีมากมีกี่กิโลอะไรเงี้ยแล้วแต่เรามีนะคะ แต่เราก็แบ่งครึ่งเอาค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ อ้อมมีน้ำตาลปึก อ้อมก็จะเอาน้ำตาลปึกลงไปนะคะ น้ำตาลเนี่ยเราก็ต้องกะใส่นะคะ ถ้า มะพร้าวเรามีน้อยอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะแข็งเกินนะคะ ตอนนี้ก็เคี่ยวไปจนน้ำตาลเหนียวแล้วนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแห้งนะคะ อย่าให้มะพร้าวเราแห้งมากนะคะ <coughs> เอาแค่เหนียวเหนียวก็พอค่ะ พอเหนียวเหนียวเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ ภาชนะของเราไปวางทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงมาหน่อยนะคะ แต่ไม่ถึงกับเย็นนะคะ เราวางไว้พอที่เราปั้นได้ค่ะ ไม่ร้อนมากอะไรเงี้ยนะคะ ให้มีความอุ่นๆอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนๆไว้ค่ะ เราปั้นเป็นก้อนๆเอาไว้มาทำไส้นะคะ อันนี้ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ เอามะพร้าวที่เรานึ่งออกมานะคะ ไปพักทิ้งไว้นะคะ เราใส่เกลือก่อนค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็เอาไปพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ โอเคค่ะ มะพร้าวนี้เรานึ่งประมาณ 4-5 นาทีพอค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำ แป้งนะคะ มาผสมแป้งกันนะคะ ก็มีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็มีน้ำธรรมดานะคะ แล้วก็มี สีผสมอาหารนะคะ เพราะว่าอยู่นี่หาสีธรรมชาติไม่ค่อยมีค่ะ ไม่มีกะเกณฑ์อะไรนะคะ คือเราใส่แป้งลงไปใส่น้ำลงไป แล้วก็คนคนคนคั้นดูว่า แป้งของเรานิ่มพอดีนะคะ ถ้ามันขาดน้ำก็ใส่น้ำเติมน้ำลงไป ถ้า มันเละเกินไปเราก็ใส่แป้งเพิ่มแค่นั้นแหละค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย อ้อมทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ แป้งเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ คือเรากะเอาที่สายตาเราเลยนะคะ คือแป้งเรานุ่มพอดี ปั้นได้ก็โอเคแล้วค่ะ นี่ก็ผสมทีละสีทีละสีนะคะ วันนี้อ้อมจะทำ3สี เริ่มจากสีขาวนะคะ เสียงแหบก็ขออภัยนะคะ <laughs> นอนดึกหลายวันแล้วค่ะ <coughs> ตอนนี้อ้อมก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะ เราก็นวดนวดแป้ง ให้นิ่มนะคะ ให้นิ่มให้เข้ากันดีค่ะอย่าลืมต้มน้ำไว้นะคะ ลืมบอกนะคะ เราต้มน้ำไว้เลยค่ะ ให้น้ำเขาเดือดเลยนะคะ ถ้าเราปั้นดูแล้วโอเคแล้วก็เอาเลยค่ะ คือแบบว่าไม่เละเกินไปแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้ไปแล้วสีขาวตามด้วย สีชมพู ใส่ไปนิดเดียวค่ะ ถ้าใส่เยอะแล้วสีจะแดงเกินสีจะเข้มเกินแล้วจะดูน่ากลัวนะคะ <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะ ค่อยๆผสมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เราอย่าใส่น้ำลงไปทีเดียวนะคะ ค่อยๆผสมค่ะ แล้วก็นวดนวดคลึงๆไปนะคะ นวด ถ้าแห้งแล้วก็เติมน้ำ ง่ายๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่น้ำเยอะเกินนะคะ มันเละ เราก็ใส่แป้งค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ เรื่องนี้แก้ได้ง่ายๆนะคะ เราก็นวดนวดแป้งให้เขาเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้น้ำอ้อมก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เรายังไม่ได้ปั้นเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็นวดไป ตอนนี้ก็ได้สีชมพูมาแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็ดูแป้งของเรานะคะ ถ้าได้นิ่มพอดีแล้วเราก็ทำสีต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปจะทำสีฟ้านะคะ ใส่นิดเดียวพอ เนี่ยนะคะ เราหยดใส่ที่น้ำที่เราเทลงไปนะคะ แล้วก็ขยำขยำขยำ น้ำเราก็ค่อยๆเพิ่มเติมลงไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จะได้ไม่เละเกินค่ะ แป้งเราจะได้ไม่เละเกินนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นวดนวดนวดแป้งให้เข้ากันดีนะคะ ให้สีเขาสม่ำเสมอค่ะ ให้เขาเนียน ให้สีเขาเนียนเลยนะคะ เราก็ปั้นปั้นไปค่ะ บีบนวดกันไปค่ะ วันนี้อ้อมก็ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ ก็ทำนิดเดียวค่ะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ได้3สีมาเราก็จะมาปั้นกันเลยค่ะ แล้วก็โรยแป้งไอ้ตรงจานก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราวางไว้ เดี๋ยวแป้งเราติดจานนะคะ เนี่ยไส้มะพร้าวอ้อมก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปั้นเป็นเล็กๆไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาใส่นะคะ มาห่อค่ะ ค่อยๆห่อนะคะ บีบปิดให้มิดนะคะ ถ้าปิดไม่มิดเดี๋ยวน้ำจะเข้าไปข้างในนะคะ ขนมเราก็จะแตกนะคะเนี่ย อ้อมก็จะทำลูกใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าอ้อมชอบทำลูกใหญ่ๆค่ะ <laughs> <laughs> ทำลูกใหญ่แล้วมันเสร็จเร็วดีค่ะ <laughs> ใครชอบแบบน่ารักน่ารักก็ปั้นเป็นลูกเล็กๆนะคะ <laughs> แต่ว่าอ้อมนะเป็นคนที่ว่า ชอบทำใหญ่ๆนะคะ เสร็จเร็วดี <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> น้ำเราก็ต้มไว้ให้เดือดนะคะ พอเราปั้นเสร็จเราจะได้เอาลงต้มนะคะ ทำง่ายๆกินกันในครอบครัวของเราค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครอยาก เสริมเติมแต่งอะไรก็แต่งไปเลยค่ะ เสริมได้แล้ว เอาสีอะไรเอาอะไร ใครมีสีธรรมชาติยิ่งดีนะคะ อ้อมอยู่ต่างประเทศหาสีธรรมชาติก็ยากนะคะ ก็เอาสีที่ เขาทำขนมเค้กเนี่ยค่ะมาทำ แล้วก็ทำแผ่แผ่แผ่เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ห่อนะคะ ห่อห่อห่อเข้าไปค่ะ ปิดให้มิดนะคะ อย่าลืมว่าปิดให้มิดนะคะ กำกำเขาจะได้แน่นหน่อย ทำเป็นกลมตอนนี้นะไม่กลมมากก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มแล้วค่อยเรามา ทำให้ลูกเขากลมได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็ ใส่ไส้ไปให้เสร็จนะคะ อ้อมขอตัวทำให้เสร็จนะคะ มันจะยาวเกินเวลาเกินนะคะ ยาวเกินไม่ดีค่ะ ขี้เกียจดูเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงต้มแล้วค่ะ เราจะลงต้มแล้วนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ วิธีสังเกตว่าขนมเราสุกแล้วหรือยังก็คือ ถ้าขนมของเราสุกนะคะ เขาจะลอยตัวขึ้นมานะคะ ตอนนี้เขายังไม่สุกเขาก็จะ นอนอยู่ข้างล่างนะคะ จมอยู่ในน้ำนู่นนะคะ สังเกตได้ง่ายๆค่ะ ตอนนี้ก็รอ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 นี่ก็มะพร้าวที่ เราออกมาผึ่งไว้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วค่ะ มาค่ะ ต่อไปนี้ก็รอให้ขนมเราสุกแล้วก็ฟูขึ้นมานะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ ถ้าสุก รอนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันลูกใหญ่มันก็จะสุกช้าหน่อยค่ะ ถ้าใครทำลูกเล็กก็จะสุกเร็วนี่สุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเขาสุกเขาจะลอยขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ก็ตักให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาวาง บน มะพร้าวที่เรานึ่งไว้นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ที่เหลือลงไปต้มไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำวิธีต่อไปนะคะ คือเอามะพร้าวห่อ หุ้ม ตัวขนมของเรานะคะทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กำให้มะพร้าวเรานี่ติดกับขนมนะคะ แล้วก็จะทำให้ ตัวขนมของเราเนี่ยกลมดีขึ้นนะคะ ก็จะกลมขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากที่บิดบิดเบี้ยวๆนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ กำไปกำมาให้มันกลมนะคะ แล้วก็มะพร้าวก็จะติดดีค่ะ จะไม่หลุดนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> ตอนนี้อ้อมก็ขอตัว ทำไปเรื่อยๆนะคะ ข้างล่างก็กำลังเริ่มสุกแล้วค่ะ ที่เราต้มไว้นะคะ อย่าลืมเอาช้อนไปคนข้างล่างด้วยนะคะ ที่เราต้มไว้ในหม้อนะคะ ขนมค่ะ บางทีเขาจะติดหม้อนะคะ เราไปคนๆนิดนึงตอนที่เราเอาลงไป ใหม่ๆแรกๆนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขนมต้มนี่ทำง่ายนะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็จะใช้เวลาต้มนานนิดนึง แต่ไม่นานมากหรอกค่ะ รอได้ รอได้ <laughs> รอได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตักขึ้นมาแล้วนะคะทำวิธีเดิมค่ะ เนี่ยค่ะเขย่าเขย่าเขย่าก็ได้ ถ้าเรายังไม่อยากจับเพราะว่ามันร้อนนะคะ เอาขึ้นใหม่ๆมันก็จะร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากค่ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวไปใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมต้ม มีสี สามสีนะคะ วันนี้อร่อยนี่คือด้านในนะคะ อ้อมผ่าด้านในให้ดูกันค่ะ นี่คือไส้มะพร้าวนะคะ อร่อยอร่อย สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ